Festival สองพันยี่สิบห้า อันนี้โนบิตะชัวร์
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
นี่คือหัวหน้าแก๊งโตมัน
หน้าตาเท่มาก ห้ามจับนะครับ ถ่ายรูปได้แต่ห้ามจับ
นี่โอ้เซ็กซี่มาก
โอ้พระเจ้าช่วยสวยจัด มันคือเสื้อกันฝนถูกต้อง
เฮ้ยอันนี้เป็นตัวอ๋อนี่มันยาวอันใหญ่
ยาวเลยเนี่ยเขาเป็นโทโมเอะเหรอ
เฮ้ย
สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีครับ
Hobby Gang เสื้อเหลืองจังอะพี่วันนี้
ไปบิณฑบาตมา เดี๋ยวอยู่ที่งาน Muse Anime
Festival สองพันยี่สิบห้า
งานที่แบบรวบรวม Anime
ตัวเต็งเลยของปี
เอ อเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะมีโซนอะไรมาให้เราแบบได้เที่ยวมั้ง
Anime สักเรื่องหนึ่งที่พี่รู้สึกว่าดูปีนี้แล้วแบบเชี่ยอยากให้คนอื่นดูบ้างอะ
นี่เลยดันดาดันเออซึ่งมันจบซีซั่นแรกไปแล้วก่อนไปดูนะอย่าลืมกด subscribe
ไม่พ้น เอ อ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราเดินเที่ยว
อ่าถ้าเพื่อนๆทำกันแล้วก็ตามพวกเราไปดูกันนะ
Let's go
ที่งานเขาเขาให้เพราะว่าเราเป็นเป็นรอบ
เป็นของที่ระลึก
วี ไอ พี นี่มันจะเป็นขนมเค้ก
เค้กผมว่าขนมเค้ก
อ๋อนี่มันเป็นอย่างนี้
โอ้ยน่ากิน
อ่า
ก็เหมือนแบบให้นั่งพักกินได้ไงนอกจากของว่างมีนี่ให้นะครับ
พวงกุญแจเอ้ยอะไรว่าอะไรเข็มกัด
เออ เข็มกัดเข็มกัด
เออหมอผมเลยนี่ผมผมยาวฮะเท่
เออเหมือนเหมือนพี่เป๊ะเลย
เท่ฮะโตเกียวรีเวนเจอร์อ่ะเรามาดูโซนแรกก่อน
อ่ะ
mock up
อันนี้ก็อยู่ในโซนดาราดันอย่างที่บอกไป
ใช่ก็จะมี mock up ของตัวละครผมจำชื่อได้ไม่หมดอ่ะผมจำได้ไอเนี่ยไอ
อันนี้โนบิตะชัวร์
ไม่ใช่ไอไอชื่ออะไรนะ
เอาไม่ใช่เหรอ
ดูจริงปะเนี่ย
รู้จริงแต่ผมจำชื่อมันไม่ค่อยได้อ่ะอันนี้จิจิผมจำชื่อมันไม่ได้เพราะชื่อมันชาติสั้นคือมันจะแอบชอบพระเอกเว้ย
อ๋อเหรอ
เออแล้วแบบไอ้นางไอ้นางนางเอกมันก็แบบเหมือนแม่งหึงกันเออคือแบบเออแบบ
กิ๊ก อ่าถึงกันถึงกันถึงกัน
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก comedy นิดหน่อยเออเออเออวัยเรียน
ป๊อป puppy love อ่ะ puppy love หน่อยๆแล้วก็มีเรื่องของพวกภูตผีปีศาจมาเกี่ยวนิดหน่อยๆอ่า
เออแล้วมันจะมีเรื่องสิ่งลี้ลับอ่าเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวเกี่ยวกับภูตผีอะไรอย่างงี้
อ่า อ่าลองไปดูกันนะ
อ้าวน้องฟีดนะน้องฟีดน้องฟีด น้องฟีดเป็นฟรีเลนเออฟรีเลน
อ่า Fairy Tail Fairy Tail
ว้าว
ร้อย Year Quest นัตเจอร์ไม่ใช่นัตเจอร์
เอ้ยไอ้
อย่าถามตัวอื่นนะจำไม่ได้
ไอ้ฝั่งตรงข้ามนี่เราเป็นฟรีเลนเลย
อ่า
ไอ้เรื่องนี้เขาบอกว่าสนุก
สนุกสนุกคนดูเยอะมาก
สนุก
ผมจะบอกว่าสองเรื่องเนี้ยที่มันเหมือนกันคือมันคือในเรื่องแฟนตาซีพี่
จำได้
ให้เรานึกถึงเกม อาร์ พี จี ฟรีเลนที่ไม่ใช่ฟรีเลนเท่าไหร่ เออฟรีเลนฟรีเลนที่เป็นฟรีแลนซ์ด้วย เกิดใหม่เป็นสไลม์
ไอตัวนี้นะผมแม่งคิดถึง Dragon Quest ทุกทีเลย
ใช่เหมือนกัน ผมก็คิดถึงเหมือนกัน
เออ แต่มันน่ารักนะไอตัวเนี้ยเออไอตัวสลามเนี่ย
น่ารักน่ารักน่ารัก ใช่
เออเพราะมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือน iconic ของเรื่องดูตอนที่พระเอกแม่งกลายเป็นไอตัวเนี้ย
อย่างเดียวเลย
แล้วมันก็ไปหามังกรไอ้ดูแค่นั้นแหละ
เออ
ช่วงตอนแรก
แต่มันน่ารักนะ
บอกเลยว่าจุดถ่ายรูปนี่เพียบเลยนะ
เยอะเยอะเยอะคือใครชอบ
เออ
Anime ให้มาเลย แล้วก็มาถ่ายเยอะๆเลย
เออ ใช่อ๋อชังกรีล่าฟอนฟอนเทียเรื่องดังเหมือนกันแต่ผมก็ไม่ได้ดูเออผมก็ไม่ได้ดูเหมือนกัน
Shangri-La Frontier อ๋อเหรอ หน้าตามันเหมือนเอาเอาวันพีซผสมดิจิมอนเหมือนกันนะ เอ็ด อันนี้อันนี้กิมอน
เอ้ยเดี๋ยวเขาบอกว่าเรื่องนี้สนุก
อ่าแล้วเลยสนุก
ผมว่าจะจะไปตามเก็บดูบ้างดีกว่าเพราะว่าเห็นได้ยินชื่อเสียงกิตติศัพท์มาสักพักแล้ว
อ่า อันนี้วินเบเกอร์ครับวินเบเกอร์
วินเบเกอร์ มันเป็นการ์ตูนแบบตีกันเหมือนคล้ายๆโตเกียวรีเวนเจอร์เออแต่ว่าหน้าตามันจะแบบเหมือนตัวละครหน้าแบบหล่อแบบ
อ่า แฟนซีหน่อยรอหน่อย
คือคือหล่อสวยอ่ะมันมีทั้ง Anime แล้วมีมังงะด้วยนี่ซาซาเกโย หาพิภพไททันนะ
อ่า
Attack on Titan นะ
เรื่องนี้ไม่ต้องพูดเยอะคนรู้จักเยอะอยู่แล้ว
ยี่สิบกุมภานะอย่าลืมนะยี่สิบกุมภานี้ภาค movie การโจมตีครั้งสุดท้ายอ่า
ล่ะ อันนี้เป็นปิด finale แล้วเลยปะ
มันสรุปหลายรอบเหลือเกินนะจนแบบผมไม่งงหมดแล้วตกลงมันคือมันจะจบตรงไหนวะเออดูเร็วดูก่อนฟินก่อนนะ special ตั้งแต่วันที่เจ็ดถึงเก้ากุมภาพันธ์
สรุปสรุปตอนไหนวะเออ อ่า ที่พารากอนนะครับ
สตรีมมิ่งพารากอนซีนีเพล็ก
ตั๋วมีของให้ด้วยนะครับ
อ่านี่เป็นเป็นแพ็กเกจนี่ตั๋วหนึ่งใบ
นี่ อ่า
transparent card หนึ่งใบ
ทำทำอะไรกันคืออันนี้
อ่าแบบสุ่มนะสุ่มเออเราจะสุ่มได้แบบไหนแล้วก็มีโปสเตอร์
อ่า สุ่มสุ่ม
เอ สาม หนึ่งใบ
อ่า
อันนี้คือแพ็กเกจสี่ร้อยห้าสิบบาทอ่า
อ่าแต่ถ้าคุณเพิ่มเป็นหกร้อยห้าสิบบาทคุณได้สองใบครับ
อ่า อ่ารอบพิเศษนี่คือตั้งแต่วันที่เจ็ดถึงเก้านะอ่า
อ่า อ่ามีสามวันเท่านั้น
มีสามวันเท่านั้นที่พารากอนซีนีเพล็กมีคาซา
อ่า มิคาซาเออเออ
โอ้โหมีคาซา นี่ใครอ่ะ
อันนี้เอเลนปะวะ
ใช่เหรอ
ไม่รู้
เขาเรียกว่าอะไรเป็น standee ผมว่าน่าจะเป็นตัวขนาดตัวจริงมั้ง
ผมว่าไซส์จริงผมเดาว่าไซส์จริงเหมือนกัน
เออใช่ของตัวละครว่าสูงเท่าไหร่อันนี้เป่าลม
อ่าเนี่ยเป่าลม
กับปอนเป่าลมตัวใหญ่
น้องบอลใช่ใช่
เกี่ยวเยอะไปหน่อยอาจจะตัวเหลืองนิดนึง
ไม่เป็นไรยังไม่ได้อาบน้ำไง
เออยังไม่อาบน้ำ
อาจจะไม่ได้อาบน้ำยังไม่ได้อาบน้ำตัวหลอก
ครอบครัวฟอร์เจอร์เออ
<laughs> ครอบครัวตัวหลอกไม่มีอะไรจริงสักอย่าง
เอ้แต่น่ารักมากเลยนะเอออันนี้อันนี้น่าถ่ายถ่ายรูปอ่ะ
น่ารักน่ารัก ถ่ายเลยเหรอ <laughs> แม่เหมือนกลับไปเป็นเด็กเลยมาถ่ายรูปนี้น่าจะเป็นฉากที่อยู่ในห้างของเบกกี้คิดว่าใช่ใช่
เออมาช้อปปิ้ง เออน่าจะเป็นวันหยุดอ่ะบอลบอลก็มีของขวัญด้วย
อ่า อ่าบอลมีของขวัญด้วย
อ่าอันนี้ของขวัญกล่องไปเลยเลยนะ
เห็นบอกซีซั่นสามกำลังจะมาปีนี้นี่
ใช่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 
ใช่ไหมอันนี้อ่ะหนึ่งในตองอูของพี่เบ้ง
โอ้ผมชอบมากเรื่องนี้โตเกียวรีเวนเจอร์อันนี้มันเป็นภาคอ่าสงครามฮาโลวีน
เรื่องนี้ใช่ไหม มีมีธงอยู่ข้างหลังด้วยผมเพิ่งเห็น
ใช่โตธงของวาฮาร่ากับ ไอ้โตมัน
โตเกียวแก๊งอ่าตัวมัน
อ่า อ่านี่คือหัวหน้าแก๊งโตมันมัน
หน้าตาเท่มาก
มันคือไมกี้อ่ะไมกี้
เออ
ผู้ไร้เทียมทานแต่พระเอกของเราแม่งแม่งต่อยตีไม่เก่งแต่ว่าแม่งได้เป็นหัวหน้าแก๊งเว้ย
มัดรวมโปรโมชั่นในงานครับอันนี้
มัดรวมโปรโมชั่นงาน Muse Anime Festival ปี สองพันยี่สิบห้า ของฟรีเลนนะเพียงซื้อสินค้าฟรีเลนของสลามก็เหมือนกันวินเบเกอร์เหมือนกันนะโตเกียวรีเวนเจอร์เอ้ยถุงแม่งโคตรเท่เลย
อ่า อ่า ใช่ เท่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 
โตเกียวรีเวนเจอร์ถุงแม่งเท่มากอ่า
เนี่ยสุกิยะนี่คือร้านอาหารนะ
รับส่วนลดเมนูอาหารจากสุกิยะมูลค่าสิบบาทถ้าซื้อครบ
สุกิยะมูลค่าห้าสิบบาทอ่า
สองพัน
ก็ได้ลดร้อยหนึ่ง
เนื้อหนึ่งอ่าไอฉียี่
อ่า
lucky draw ลุ้นของรางวัลสุดพิเศษจากไอฉียี่แจกเต็มมากไอฉียี่แล้วก็มีของบิลลี่บิลลี่ด้วยซื้อครบ
จริง อ่า
หนึ่งพันห้าร้อย บาทเหมือนกันอ่ามีสิทธิ์ลุ้นรางวัลสุดคุ้มหกสิบรางวัลอ่า
อ่า แบ็คบัตเลอร์
แฮร์รี่พอตเตอร์
ก็ไม่ใช่
เอาเหรอ
เลเวนคอร์
เออไม่เหมือนเลยอ่ะ
เซลิตลีนเดโก้มาฟอย เอ่ออันนี้สเนปสเนป
เออ อันนี้น่าจะเป็นเรื่องแบบเวทมนต์นะเราไม่ดู
Black Butler เรื่องเป็นเรื่องเวทมนต์มันมีมานานแล้วพี่ผมจำได้ใช่น้องผมเป็นคนดู
เออ เอาละ แบ่งเป็นบ้านบ้านเลยไหมเนี่ย
ก็ผมผมได้ข่าวมาว่ามันก็ได้แรงบันดาลใจจากอ่าแฮร์รี่พอตเตอร์มาส่วนหนึ่งแหละ
แฮร์รี่พอตเตอร์ Sword Art Online
อ่า Sword Art Online Sword Art Online กับ Fate นี่เขาเป็นเขาเป็นแรงบันดาลใจให้กันปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่แต่ผมผมแต่ผมจะบอกว่าถ้าเป็นถ้าเป็นแนวแบบพวก อาร์ พี จี อย่างเงี้ย base ชุดมันใกล้ๆกันอยู่แล้ว
Fate มันเป็นเป็นเซเบอร์มันก็จะเป็นอัศวินอาเธอร์
อ่าอีกแบบนึงอีกแบบนึงใช่
อ่าไอเป็นอาเธอร์ที่เป็นภาคผู้หญิงชุดเกราะรบสมัยก่อนอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่ก็คือสสมัยยุคกลางของโลกอ่ะมันจะมีชุดเกราะประมาณนี้แหละ
เออ เออ โมเดลอาซึนะตัวใหญ่โดนขังอยู่นี้นี่
อันนี้หนึ่งต่อหนึ่งห้ามจับนะครับถ่ายรูปได้แต่ห้ามจับ
นี่โอ้โหเซ็กซี่มากบอกเลย
โอ้โหสุดยอด
อาซึนะใครชอบอาซึนะนี่บอกเลยฟินมากต้องมาถ่ายรูปตรงนี้แน่นอน
เออ Pop Up Store
Pop-up Store
อ่า
เอาเลยว่าดูสินค้าภายในงานกันว่าจะมีอะไรบ้างอ่าเราก็มาสะดุดกับ
ไป เสื้อก่อน
โอ้ผมชอบซื้อเสื้อเสื้อก็มีแบ่งตามเรื่องเลยนะตั้งแต่แบบ Wind Breaker
อ่า
แล้วมันจะมีลายตามนี้เลยเห็นไหมอ่าแล้วก็
ใช่ ถัดมา Tokyo Revengers
ยูริเวนเจอร์
อ่าเฮ้ยแต่ Tokyo Revengers สวยลายเนี้ยถ้ามีลายเขาจะโชว์ลายข้างล่างเลยถ้าเป็นข้างหลังก็จะโชว์ลายข้างหลังใช่นี่ลายข้างหลัง
อันนี้เป็นลายข้างหลังเออเอ้ยน่าโดนเลยตัวนี้
เอ่อ Tokyo Revengers ที่ paint เหมือนสามร้อยเลย
เออเออว่ะดูไกลแม่งโลโก้แม่งเหมือนสามร้อย
เออ
แต่นี่แก๊งตองอู
อ่า
เออแก๊งตองอูของโตมัน
ฟินเลยละ
เล่น
Beyond the Journey Ends
อ่า เอ้ย
นี่
ไอ้ลายนี้ก็สวย
ภาพที่เขาล้อกันจนถึงตอนเนี้ยอันนี้เกิดใหม่เป็นสลามแล้ว
นี่ ลาม
นี่ถ้าผมถ้าผมอยากได้นะเออใช่ไหมผมอยากได้ลายนี้
เฮ้ยนี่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  โอ้ผมว่าอยู่ในดงจุนจิอิโตะแน่นอน
อ่าแน่นอนอย่างงี้ใช่ใช่ใช่อะไรเนี่ยพรมเช็ดเท้าปะ
นะจุนจิอิโตะ อ๋อ เฮ้ยน่าสนใจนะ
เออ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วใครมี
มา
เบลอเลยนะ
พรมพรมลายแปลกๆลาย
อืม
Anime ทักมาขายพี่เม้งนะ
ช่วงนี้เก็บพรมเหรอ
เออไม่เอาผมชอบไง
อ๋อ
นี่มันพวกนี้มันเอาไปใช้งานได้ไง
มันใช้จริงได้แล้วก็มีกระเป๋าเป้อันนี้กระเป๋าเป้
นี่กระเป๋าเหรอ
เนี่ยกระเป๋าเป็นกระเป๋าเป้
โอ้แขนยาวแล้วก็เป็นลายใหม่นะไอ้ลายพวกนี้เรายังไม่เคยเห็นเลย
อ่า ลายสีเนี่ยเพิ่งเคยเห็นเลยใช่ลาย
เอออันนี้ยังไม่เคยเห็น
นี่ผมมีอันนี้ผมมีอันนี้นี่โซอิจิในตัวนี้เออ
อ๋อ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น
Spy Family
เอ
นี่มึง contrast มากเลยนะวางกันที่ก่อนแล้วมาเจอเลยสายหมอนสายหมอน
อ กูนี่แพ้อะไรแบบนี้จริงเลย
พ่อบ้านอะแพ้พรมแพ้หมอน
เออ เนี่ย โอ้สามพันสี่ร้อยเก้าสิบบาท
เดี๋ยวพี่ ไม่แพงนะเอาจริงเดี๋ยวพี่อยากได้
อันใหญ่
พี่อยากได้เต็มตัวปะล่ะเต็มตัวอยู่ซ้ายมือนู่นเลยของจริงเลยโทมิเอะพี่โทมิเอะเป็นตัวเลย
อันนี้เป็นตัวอ๋อนี่มันยาวอันใหญ่
ยาวเลยเนี่ย
เฮ้ยสามพันสี่ร้อยเก้าสิบ
เออเนี่ยกูบอกแล้ววางโคตร contrast เลยมันไม่ถึงก็ผมก็เป็น
ไอตัวนี้ผมก็อยากได้
เออ
คิเมล่าเนี่ย
เออ
ของอันเนีย
ใช่ของอันเนี้ย
แล้วก็จะมีหมอนอันเนียด้วย
ใช่หมออันเนี้ย
ลายอันเนียแล้วมีทัว
อ่ามีถั่วด้วยพีนัท
ทัว ทัวของน้องอันเนีย
เออ
อันนี้ก็น่ารัก
เพนกวินอันเนี้
เพนกวินนี่มีสอง
แล้วที่มีสองไซส์
สองแบบสองแบบด้วยพี่อันนี้เป็นแบบธรรมดาน่ารักอะ
น่ารักอ่ะเออซันควินอ่ะ
เออเพนกวินน่ารักมากอันนี้ Battle Damage
อันนี้มันมีรูตรงนี้เป็นเป็นไอ้นี่ที่ใส่ทิชชู่เปล่าวะ
น่าใช่อะแก้วนี่คุณนี่มีนี่ด้วยนะอันนี้คือน้ำแข็งเก็บความเย็นอะเป็นแฟนเก็บความเย็นพี่เอาไปแช่เย็น
อ๋อสแตนเลสเก็บความเย็นก็ไปแช่
เออ
ใช้แทน
เย็นแล้วก็ใช้แทนน้ำ
ใช่
แทน
แข็ง
เอาใช้ทางน้ำแข็งใช่โอ้พระเจ้าช่วยสวยจัดมันคือเสื้อกันฝนถูกต้อง
เฮ้ยเท่อยู่นะ
เท่อยู่
อ๋อนี่มันเป็นอย่างนี้นี่นี่
อืม
ใส่แล้วเป็นอย่างนี้
แล้วก็มีแล้วก็มีนี่ให้เก็บด้วย
เอเลนเออไอตัวเมื่อกี้คือเอเลนเอเลนถูกแล้วเออเอเลนเอเลนเยเกอร์
เออ ถูกแล้วนะ อันนี้โปสเตอร์พี่
เชจูดูลายสิโอ้โห
โอ้โหนอนหลับฝันดีแน่นอน
นี่ Sword Art Online ไออาซึนะไง
ไททันเหรอ
ไททัน
เฮ้ยนี่เท่มันเป็นลายแบบว่าสองฝั่งสู้กันอะพี่เม้งต้องเอาตัวนี้เปล่านี่ฉันชอบหมอนด้วยใช่ไหมเนี่ย
เนี่ยหมอน
ดีเลยอันนี้เปล่า
หมอนอาซึนะซันตาคลอส
สลามสลามอันนี้มีสลามด้วย
เออ หน้ามันอยู่ไหนวะเฮ้ยนี่
นี่นี่น่าอยู่นี่
เออเฮ้ยตัวนี้ก็น่าซื้อนะ
สลามดราก้อนเควส
หนึ่งพันกับเก้าสิบบาท
ใช่เหรอผมนึกว่าผมนึกว่าพันห้าตอนแรก
เออหนึ่งพันกับเก้าสิบบาท อ่ะเดี๋ยวเขาดูฝั่งนี้หน่อย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็จะ
มันจะเป็น figure
ใช่ของบันไดใช่
อ่าจะเป็น figure แบบโตเกียวเดเวนเจอร์
อ่า
อ่า
มีหลายเรื่องนะตรงเนี้ยบอกก่อนฝั่งโน้นก็มีฝั่งนี้ก็มี
ไอตัวนี้ตัวโฉดเลย
ไหนตัวไหน
ตัวตัว key ของเรื่องเลยอ่ะ
อ่า
คิสกิเนี่ยอันนี้เรื่องอะไร
ชาวหน้าอันนี้เรื่องเกิดใหม่เป็นสลามปะนี่ไงชีออนเนี่ยเกิดใหม่เป็นสลาม
เหรอ อ๋อ
อ่าใช่ใช่สรุปเขาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ย
ผู้ชาย
ผู้ชายแต่หน้าโคตรหวานให้ได้เหอะนี่จานจานจานกินข้าว
เออเขาเป็นผู้ชาย อ๋อ
เอาไปใช้กินข้าวมันเนี่ย
เออใช่แล้วผมก็มีนะแต่เป็นรูปโปเกมอน
ลองซื้อลายนี้เนี่ยลายนี้ลายนี้
เออต้องลองลายนี้ว่ะจริงลายนี้
ลายนี้ แล้วก็จะมีอันนี้อะไรล่ม
อันนี้ล่มล่มนี่ล่ม นี่นอกจาก
เฮ้ยเฮ้ยลายสวย
ไหนไหน
เนี่ย
เออน่ารักนะ
หน้าอิสลามเนี่ยเต็มเลย
เฮ้ยผมชอบอันนี้ว่ะถ้าเป็นสลามนะ
อันนี้ขนมดังโงะ
ดังโง ดังโงดังโง
ขนมขนมแบบเสียบไม้ของญี่ปุ่นอ่ะ
อ่าคู่บ้านคู่เมืองของญี่ปุ่นเขามีใส่ถุงเลด้วย
มาเป็นตัวเล็กๆเลย
เออมาเป็นเล็กๆน่ารักดีเฮ้ยเดี๋ยวผมเจออันอันใหม่ที่ไม่ไม่ค่อยมีคืออันนี้
เอ้ย AirPods
ถูกต้อง
AirPods Pro ด้วย นะ
AirPods Pro AirPods Pro
อ่า
คือหายากนะการที่จะมีแบบ AirPods Pro มาอย่างเงี้ย
เดี๋ยวผมโชว์นี่
เออ
นี่เก็บเก็บเหรียญเหรียญ
คือถ้ามึงเก็บตังค์ไว้เนี้ยกูไม่ขโมยแน่นอนอะ
Glow in the dark ไอ้ Glow in the dark ว่ะ
โกโกอินเดแดกโกอินเดแดก
โอ้ยเดดาร์กอุ้ย
เข้ามาข้างหลังแล้วผมก็ตกใจเลยแล้วอยู่ในโซนผีด้วยเขาเป็นโฮโมเอะเหรอ
เฮ้ย
โรบูเอะบ้าอะไรใส่แว่นด้วย
มีคนเขานี่สนใจนี่กันแล้วราคาดีด้วย
อะไรอ่ะกระเป๋าอันนี้กระเป๋า
ใช่กระเป๋ากระเป๋าคาดกระเป๋าคาด
ใช่ แล้วราคาดีด้วย สี่เก้าเก้าใหญ่สุดคือ
อ่า
สาม เอ็กซ์ แอลนะ
นี่ไงห้าสิบสอง
นี่
นะ
อ่า
โอ้ยห้าสิบสองนี่พี่แบร์ใส่สบายปะเนี่ยได้ปะเนี่ย
นี่ไม่เอาไม่ชอบลายอ่ะ
อ๋อ
ขนลุกเลยดูดิโล
แล้วพี่ดูเขาวางเขาก่อนทันนี่น่ากลัวไปนู่นน่ารักใช่
กล่องสุ่ม
อ่าแน่นอนต้องมีกล่องสุ่ม
โอ้ยมีอันใหญ่ด้วยอ่ะ
ใช่มีอันใหญ่ด้วยพี่ตอนนี้
โอ้ยเนี่ยอันนี้สวย
แล้วก็มี standee แล้วตอนนี้ หวีลูกโรมิเอเลย
มีเสร็จปุ๊บผมร่วง
หวี
ผมร่วงแบบ
น้องๆน้องๆสาวๆน้องๆผู้หญิงต้องมีนะครับพี่บอกเลยอันนี้สวย
เออไม่มีจานจาน
จานจาน
โอ้ดูดิ
เชื่อจานสวยนะเว้ยพี่อ่านี่ไงที่คุณซื้อให้ผมปีใหม่ป่ะ
อ้าว เอ อแก้ว
เออ
แล้วก็มีอันนี้แก้วแบบ
แก้วมักอันนี้เรียกแก้วมัก
เออ
แก้วแบบแก้วกาแฟอ่ะ
เฮ้ยข้างในเขามีลายด้วย
น่ากลัวใช่ไหม
กินไปมองไป
เฮ้ย ข้างในมันมีลายด้วยว่ะผมไม่แพ้อะไรพวกหมอน
ผมเข้าใจก็เลยเรียกพี่ๆดูไง
เออหมอนแบบนิ่มๆแบบอะไรอย่างเงี้ยผมชอบ
นี่มีข้างนี่มีข้างล่างเลยนะแบบเอา
เฮ้ยแต่ลายมันสวยว่ะลายเนี้ย
ลายสวยพี่
มันเป็นแบบเออซาตินแบบลื่นๆ
สติน
เออ
เงาๆอ่ะแล้วดูดู ลายสกรีนมันคมมากเลยนะ
เหมือนผ้าชุดนอนอ่ะ
รูปฟิเลนไอ้ตรงเนี้ยอันเนี้ย
ก็คือรูปนี้แหละแต่เป็นรูปใหญ่
เออเฮ้ย
อ่านี่เป็นสมุดเหรอครับ
อันนี้สมุดหรือว่าอะไรวะอ๋อเป็นการ์ดเว้ย
อ๋อนี่ไง อันนี้ควรอันนี้ควรนะ
ก็น่าสะสมอ่ะ
ราคาเท่าไหร่อ่ะ
ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยไม่แพงครับแก้วพี่
กระป๋องน้ำ
กระติกน้ำ
เอ้
อุ้ยน่ารักอยากได้อ่ะพกไปออกกำลังกาย
ย น่ารัก
นี่
ต้องสีสีชมพู
การัน
แก้วน้ำสุญญากาศ
ใช่ไหม
การันตียี่ห้อนะคุณของยี่ห้อนี้ไม่ธรรมดานะผมจะไม่พูดผมจะไม่พูดชื่อยี่ห้อนะถ้าใครเม้นบอกไม่รู้จักนะให้กลับไปดูช้อนส้อมของบ้านพวกเราเฮ้ย
ซีโก อ้าวพี่ติด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ติด
ร้านสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
ร้านสวัสดีครับร้าน
นานมาก
เจอเจอล่าสุดผมผมสั้นอยู่เลยตอนนี้ยาวละ
อันนี้พี่ติดต้องซื้อไปต่อ
อ่า
มันคืออะไรอ่ะ
จิ๊กซอว์ไงพี่ลองเปลี่ยนจากต่อกันพามาต่อจิ๊กซอว์ดูบ้าง
จิ๊กซอว์ เออ อันนี้หนึ่งพันชิ้น
เออ
สมัยเด็กๆมีครบไอ้ที่เป็นดิสนีย์พวกอะไรเงี้ยเคยทันป่ะทันป่ะยุคหนึ่งที่มันมีแบบดิสนีย์พวกอะไรต่อจิ๊กซอว์กันอ่ะ
อ๋อ ทันทันทัน ทันทันทันแม่ผมแม่ผมให้ผมต่อทุกวันเลยเมื่อก่อน
ต่อเสร็จก็ต้องไปซื้อกรอบมามาใส่เออ
ซื้อกรอบใช่ไปซื้อกรอบ
เออ
นั่นแหละ
ใส่เออชิฟูยุไอตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบเหมือนรองหัวหน้าหน่วยของบาจิแล้วเป็นคนที่เคารพบาจิมากแล้วด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นบาจิเว้ย
เออ อ๋อ อ๋อ อ๋ออันนี้คือเรายังเดินไม่ถึงครึ่งงานเลยนะบอกก่อน
เออ โอ้โห
นี่แม่งเพิ่งครึ่งเดียว
เทียบเลย
ใส่เหรียญไง
เอออะไรอะกระเป๋าอะน่ารักอะเฮ้ยนี่น่าซื้ออะอ๋อใส่แก้วเว้ย
ใส่แก้วใส่แก้ว
เขาไปใส่แก้ว ดันดันดัน
ดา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 ตัวนี้แน่นอน
แน่นอนเลย
มีไอ้นี่มีไฟตรงตาด้วยเนี่ย
ไอ อันนี้คือมนุษย์ดาวเซอร์โป
เออ
เออที่หน้าเหมือน
นักการเมืองท่านหนึ่งในบ้านเรา
แอล อี ดี เพราะมันเขียนเลยตรงนี้เป็น แอล อี ดี
ใช่ แอล อี ดี badge badge คือเข็มกลัดอ่ามีเสื้อด้วยลายเป็นไอตัวหลักของเรื่องไหม
เข็มกัด อันนี้ลายลายลายพระเอก
อ่าแต่ว่าเราต้องใส่แบบนี่ป่ะใส่เอ็กซ์
สองเอ็กซ์
แอล
แอล
สอง เอ็กซ์ แอลเออ
สองเอ็กซ์ แอล
แก้วแก้วดูข้างหลังดิดูข้างหลัง
แก้วลายโคตรเท่
เออ
เฮ้ยมันเป็นเหล็กปะเนี่ย
เหล็กเหล็กเหล็ก
เฮ้ย
เป็นเหล็กเป็นเหล็ก
สุดว่ะ
ได้อยู่นะ
ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทโคตรเท่เลยโปสเตอร์เนี่ย
โปสเตอร์สวยนะ
โปสเตอร์แบบใบปิดเรื่องอ่ะ
ใช่ art direction ของเรื่องมีความแบบ
เออมันแบบความ street มีความแบบอะไรบางอย่างงาน art แบบ
เออมันมีมันมีความ street มันมีความ weird อยู่ในตัวปนๆกันอะ
เออ ผมชอบงาน art มากเลย
mouse pad พี่
โอ้ยต้องเอาแล้วแหละ
เหมือนคุณพาคุณพ่อมาเดินเจออะไรก็ไม่รู้อะเออเท่จริงเออเท่จริงเออเออเออนี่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 ลายลายอยู่นี่ดูตรงนี้ก็ได้
ลายอย่างเท่ เออโคตรเท่เลย
ปล่อยอะไรไปโดนอะไรไป
นี่นี่พี่แบร์ดูแก้วดูแก้วแก้วมันเป็น
แกโดนอะไรไป
แก้วไว้อันนี้เป็นเหล็ก
มันเป็น ปากเป็นเหล็กเว้ย
ปากเป็นเหล็ก
ฉันโดนนี่ไปแล้วนี่ความน่ารักสดใส
สลามวะ
อ๋อนี่เนี่ยจะซื้อเหมือนกัน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะไปซื้อเหมือนกันเนี่ย
สลามสลาม
ผมใจโทโบอันนี้คืออะไรวะเนี่ย
เออ อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นติ๊กเกอร์วะอันนี้ไง mouse pad เหมือนกัน mouse pad เหมือนกันแต่เป็น
เฮ้ย
mouse pad แบบเมื่อก่อนอ่ะที่มันเป็นแผ่นๆอ่ะ
บางๆอ่ะ
เออ
เฮ้ยอันนี้ก็น่าถือ สี่ร้อยแปดสิบบาท
ไม่คือตอนนี้พี่เม้งโดนจิ๊กซอว์ไซโคจนเริ่มอยากซื้อละแม่งมีทุกบูธเลย
เออ ไม่มีเออไม่มีทุกเรื่องเลยจริงใช่
โอ้ พี่ต้องมีแล้วป่าวะ
โอ้ยอย่างเท่
เออเหมือนพาเหมือนพาใครไม่รู้มาเดินดูของอ่ะ
สาวคอสเพลย์ป่ะใช่ป่ะ My Dress Up Darling
อ่าเออก็ใช่สาวคอสเพลย์
เออโอ้โหหูฟังเอเลน
นี่สำหรับสำหรับชายคุณชายแท้ๆเลยเนี่ยอันเนี้ย
ฟังเอเลนเยเกอร์พันสี่ร้อยเก้าสิบบาทเฮ้ยเพจเพจเหล็กก็มี
ใช่ ถ้า เอาเพชรเหล็กโอ้โหเพชรเหล็กเท่มาก
เอเลนอะ
เออ
ร่างไททันกับร่างคนอะ
เออ
เป็นเพจเหล็กว่ะ
เพราะร้านออนไลน์นี่ขายขายแต่อาซึนะก็รอดแล้วนะ
เออไม่มีแต่อาชนะเลย
เออ
เออ
นี่นี่มียันเวอร์ชันนี่ดูคุณคุณคุณดูครับ
อันนี้อันนี้อะไรอ่ะเนี่ย
อันนี้ mouse pad ไงพี่
อ๋อ
อันเป็นแบบอันเล็กอะกระเป๋าใช่อันนี้
อ๋อต้องหายแหล่
ใช่กระเป๋าไปหมดเลย
เอ้ยมีกระเป๋าเดินทางด้วย
กระเป๋าเดินทางอันนี้กระเป๋าเดินทางของไททันนะ
นี่นี่นี่โอ้ เป็นไง มีโลโก้ด้วย
เออ โหลดกระเป๋ามาเรียกของกูแน่นอน
ใช่
ไม่ต้องไปไหนไกลเลยไอเนี้ยมันถอดแปะได้เนี่ย
ใช่มันเป็นตีนตุ๊กแกใช่
เออ
มันเป็นตีนตุ๊กแกเราสามารถซื้ออาร์มหรืออะไรมาติดเพิ่มได้อันนี้ผ้าปิดปาก
ถอด อ่า ใช่ของ
จิคะ
เนซึโกะ
ไอเออไอ
ของ
ไอผ้าไผ่อะ
เออใช่
ปากเนสโกะ
เป็นพินเป็นพิน แต่เป็นพินไงพี่ข้างหลังมันก็เอามาเจาะได้อะไรอย่างเงี้ย Hunter Hunter นี่นอกจากนอกจาก
มี มี
Anime
ลมลมลม
เออล่ม นอกจาก Anime ใหม่ๆ Anime เก่าๆก็ยังมีนะ
เนี่ยรูปสลามอ่ะ
เออที่ไฟแบบบิ๊บบิ๊บอะ
เออโคมไฟโคมไฟพี่
เหรอใช่เหรอ
ใช่โคมไฟชัวร์ๆนี่นี่นี่
โอ้นี่ไง ใคร
พันสองเอง
ใครชอบสลาม
พัน เอ่ออันนี้แก้วอะไรอ่ะ
เฮ้ยแก้วลายสลาม
แก้วคู่
อ๋อแก้วคู่
แก้วเหมือนแก้วชงชา
นี่นี่เป็นอย่างนี้อ๋อแก้ว
แก้วน้อยอ่ะเนี่ย
อ๋อแก้วชาเออ
ชา ไม่น่ารัก
น่ารักนะ
กดเลย
แม่งตัวไหนก็ได้เลยเนี่ย
เออ
ได้ยายโทโบก็ดี
เออ
ได้นี่ร่างนี้ก็ดีโอคารุนก็ดีโมโมก็ได้เป็น Anime ที่อยู่ในในในงานเออเรื่องที่อยู่ในงานทั้งหมดเลย
อ่าใช่ ใช่
เออเนี่ยสลามก็มี
โอ้ยสลามใครใครชอบสลามนี่เหนื่อยหน่อยนะสามอันนี้ไม่ไม่คนละแบบนะ
อ๋อเหรอเออว่ะ
ไม่คนละแบบกันหมดเลย
แต่ว่าอันละร้อยห้าสิบบาท
ใช่แล้วดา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 
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้คือถ้าถ่ายรูปโพสต์และติดแฮชแท็กเนี่ยจะได้รับของจากบิลิบิลิ
ดาดา
อันนี้พี่แบร์ถ่ายแล้วเหรอ
เรียบร้อยแล้วนี่ไงโพสต์แล้ว
เนี่ยเมาส์แผ่นอะไรกัน
ทั้งรวม เออมาแผ่นเล็ก
นี่ไม่เจอน้องฟีดนานมากเลยนะ
โจทย์เก่าโจทย์เก่า
โจทย์เก่า
ส่วนรักก่อนนะ
อุ้ย
อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปถ่าย photo booth กัน
สรุปเนี่ยมาเดินกันเนี่ย Hobby Gang มากันตั้งสามคน
อ่า
ไหน
ของก็อยากได้หลายอย่างนะ
แต่ว่า
เลือกไม่ถูกว่ะ
ขอชั่งใจก่อน
พอไปร้านเจลลี่ทอยมาตัวเป็นหมื่น
เออมันไม่เทียบกันไม่ได้ดิพี่อันนั้นน่ะ
เออ
เฮ้ย
อันนี้แก้ต่างให้นะเทียบ
เฮ้ยต้องอธิบายนิดนึงว่าบางอย่างอ่ะที่บางตัวมันดูแบบเฮ้ยทำไมราคามันแพงมันเป็นสินค้าลิขสิทธิ์แท้นะครับนำเข้า
หรืออะไรเงี้ย ใช่ใช่
และ limited
ใช่
ใช่และติดด้วยมันหาข้างนอกไม่ได้มากันได้เลยชั้นสี่โซน
อ่า อืม
A เอ็ม บี เค Center
อ่า
อ่
จ่ายค่าตัวกูด้วยกูทำงานละ
<laughs> ของเยอะมากแล้วก็แบ็คดง backdrop อะไรเงี้ยให้ถ่ายรูปแบบโซนต่างๆกัน
บางอย่างคือถูกแบบไม่น่าเชื่ออย่างกระเป๋าคาดอกใบสี่เก้าเก้า
เออ อ่า
งานเป็นผ้าใบนะแล้วใช้โคตรดี
เออ
ของผมเลยคือเพจเหล็กปกติมันจะแพงหน่อยอันนี้ห้าร้อย
ใช่ แล้วก็เสื้อสำหรับคนที่แบบหาตัวไซส์ใหญ่รีบมาและราคาดีคือทุกไซส์สี่เก้าเก้า
เออ ดาดาดันสวย
สวยสวยมาก
ดันดัน
Muse Anime Festival สองพันยี่สิบห้า ก็ขอบคุณพี่แบร์
ขอบคุณพี่ติ๊ดด้วย
ขอบคุณพี่ติ๊ดด้วย
ทั้งคู่เลยที่ให้เกียรติ
เพื่ออะไรเนี่ยฉันไม่ได้ทำอะไรเลยมาป่วนอย่างเดียว
อันนี้คือไม่ได้เจอพี่ๆเขานานมาก ก็ยังไงก็ขอฝากช่องพี่ๆเขาด้วยนะก็
ครับ
ช่องพี่แบร์ช่อง
ขอพี่แบร์
เอาพี่แบร์ครับ
อ่าพี่ติ๊ด
ติดกันพรา
เออเอ้
ไม่ใช่ติด
แล้วก็
ยติดโอโมชาไม่ใช่เหรอ
อุ้ยเออใช่ติดโอโมชา
เออ เออ
ติดตามพวกเราสองคนจาก Hobby Gang ด้วยนะครับ Facebook ครับ YouTube ไอ จี แล้วก็ TikTok ครับนะฮะ
เร็วๆนี้นะครับของเม้งจะมี OnlyFans
ชอบก็อย่าลืมกด subscribe พวกเราด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้พวกเราด้วย กระดิ่งเนี่ยมันจะทำให้เพื่อนๆอ่ะเห็นคอนเทนต์ใหม่ๆของพวกเรา
เห็นคลิป ถูกต้อง
ทันทีเลยที่เราอัปเดตใหม่ๆจะได้ไม่พลาดงานดีๆ แบบนี้ที่เราพาเพื่อนๆมาดูกัน
ใช่ เอาท้ายคลิปดิเอาพูดตามหน่อยหนึ่งสองสาม
ไม่ว่าคุณจะเป็นใครว่าคุณอยู่ที่ไหนเราจะตามไปดู
ผิดตั้งแต่แรกครับ
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร คุณคือแก๊งเดียวกับพวกเราพวกเราคือ Hobby Gang แล้วเจอกันจ้าบ๊ายบาย